ราศีมังกรเป็นราศีที่สิบของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีมังกรก็คือแพะภูเขานะครับ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี เป็นคนซื่อตรงและเป็นนักปฏิบัตินะครับ ด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศี ดังนั้นผู้คนที่เกิดในราศีมังกรจึงเป็นคนที่มีวินัยในตนเองสูงและทำงานหนักนะครับ ชาวมังกรเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับความสำเร็จเกี่ยวกับการงานอย่างเต็มที่ ชาวมังกรมีความเป็นมืออาชีพ พร้อมทั้งสามารถที่จะรักษาคุณค่าดั้งเดิมไว้ได้นะครับ ชาวมังกรเป็นนักปฏิบัติและเป็นจักรราศีที่ขึ้นชื่อว่ามีความจริงจังมากที่สุดนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นคนรักอิสระนะครับ และสามารถที่จะสร้างความก้าวหน้าได้ในทุกระดับนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ชีวิตท่านมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่แล้ว ในวันนี้เราจะมาจับไพ่ในหัวข้อที่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ท่านต้องทำทันทีเพื่อเปลี่ยนชีวิตคืออะไรนะครับ เมื่อท่านเลือกเปิดเข้ามาฟังคลิปนี้ นั่นหมายความว่าท่านกำลังยืนอยู่หน้าประตูสู่ชีวิตใหม่ แต่ท่านต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งทันทีเพื่อไขประตูบานนั้น ไพ่จะมาให้คำแนะนำที่ตรงไปตรงมาและเด็ดขาดที่สุด ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งสมาธิถึงความปรารถนาสูงสุดที่ท่านอยากจะมีอยากจะให้เป็น แล้วเลือกไพ่มาหนึ่งกองนะครับ จากทั้งหมดสองกอง เอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านเมื่อท่านเลือกได้แล้ว เรามาฟังคำทำนายกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ จับได้ไพ่ The Emperor นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ในกองนี้คำแนะนำที่ท่านต้องทำทันทีคือ จงลงมือสร้างอาณาจักรของท่านเอง พลังนี้กำลังบอกว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ขาดวินัยและการตัดสินใจที่เด็ดขาด สิ่งที่ท่านต้องทำคือ สร้างโครงสร้างและเป็นผู้นำในชีวิตของท่านเอง เดี๋ยวนี้บัดนี้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำทันทีคือการสร้างวินัยและโครงสร้างนะครับ ท่านต้องจัดระเบียบชีวิตการทำงานการเงินทันที สร้างตารางเวลา ตั้งงบประมาณ และทำตามนั้นอย่างเคร่งครัดนะครับ หยุดพักวันประกันพรุ่งนะครับเขาเรียกว่าหยุดผัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าการปลูกฝังวินัยที่แข็งแกร่งจะทำให้ท่านมีอำนาจควบคุมชีวิตและดึงดูดความมั่นคงทางด้านการเงินเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผลลัพธ์ของการลงมือทำทันทีเมื่อท่านลงมือทำตามคำสั่ง The Emperor คือผลลัพธ์คือความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน ท่านจะได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำ มีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น และสร้างฐานะทางด้านการเงินที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครมาสั่นคลอนได้นะครับ คำแนะนำที่ดีๆจากไพ่กองที่หนึ่งที่ท่านจับได้นะครับ คืออย่าปล่อยให้อารมณ์มานำทาง ท่านต้องใช้เหตุผลและการวางแผนนำหน้าอยู่เสมอ กล้าที่จะปกป้องอาณาเขตและความคิดของตนเอง แต่ก็ต้องพร้อมที่จะรับฟังและมีความรับผิดชอบในทุกการกระทำของตนด้วยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับกัลยาณมิตรที่เลือกไพ่กองที่สองเรามารับฟังพลังงานกันนะครับ ไพ่ในกองที่สองนี้ที่จับได้ในวันนี้คือ The Four of Swords นะครับ คือคำแนะนำที่ท่านจะต้องทำทันทีตามหัวข้อนะครับ คือจงหยุดและพักผ่อนอย่างเต็มที่ พลังงานนี้กำลังบอกว่าท่านทำงานหนักมากเกินไป หรือกำลังคิดมากวิตกกังวลมากเกินไป จนทำให้ร่างกายและจิตใจของท่านนั้นมันอ่อนล้า สิ่งที่ท่านต้องทำทันทีคือ ถอยห่างจากปัญหาชั่วคราว เพื่อไตร่ตรองและฟื้นฟูพลังงานภายในทันทีนะครับ สิ่งที่จะต้องทำคือการถอยห่างและฟื้นฟู ท่านต้องหาเวลาปลีกตัวออกห่างจากความเครียด หรือออกห่างจากปัญหาที่มันค้างคาทันทีนะครับ การพักผ่อนอย่างเต็มที่ เช่นการทำสมาธิ การเดินทางท่องเที่ยวในที่เงียบสงบ หรือการบำบัดทางจิตใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด คือหยุดแบกรับภาระที่ไม่ใช่ของท่านได้แล้ว การพักฟื้นทางจิตวิญญาณจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งทางปัญญาให้กับท่านนะครับ ถ้าท่านทำสิ่งนี้หยุดพักทันทีนะครับ เมื่อท่านยอมหยุดพัก ผลลัพธ์คือการมองเห็นทางออกที่ชัดเจน ท่านจะค้นพบคำตอบของปัญหาที่ท่านหามานาน เหมือนการได้ตื่นจากความฝัน และสามารถที่จะกลับไปจัดการปัญหาเหล่านั้นด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยม และมุมมองใหม่ที่เฉียบคมกว่าเดิมนะครับ ให้จำไว้ว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออก เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าปัญหาของเราเรามักมองไม่เห็นทางออก แต่เมื่อ ปัญหาของคนอื่นเรามักมองเห็นทางออกก่อนเขา ดังนั้นแล้วคำเตือนหรือคำแนะนำของไพ่ที่ท่านจับได้นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองคืออย่าสับสนระหว่างการพักผ่อนกับการผัดวันประกันพรุ่ง ท่านต้องพักอย่างมีเป้าหมาย คือพักเพื่อการไตร่ตรองและวางแผน ไม่ใช่เพื่อหลีกหนีปัญหา เมื่อพักกลับมาเต็มที่แล้ว จงกลับไปลงมือทำอย่างมีสติในสิ่งที่ท่านคิดว่าจะจัดการกับปัญหานั้นได้ แล้วท่านจะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านนี่คือคำแนะนำที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะต้องทำทันทีเพื่อเปลี่ยนชีวิตท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะเลือกไพ่ในกองที่หนึ่งหรือกองที่สองนะครับ ก็ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นในคำแนะนำของไพ่ที่ท่านเลือก เพราะนี่คือสิ่งที่ชีวิตของท่านต้องการมากที่สุดในตอนนี้ พลังงานของท่านตรง ท่านจึงคลิกเข้ามาฟัง เพราะว่าพลังงานท่านต้องการคำตอบในหัวใจนะครับ ดังนั้นแล้วจงนำวิธีคำแนะนำนี้ไปปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนนะครับ จงจำไว้ว่าการลงมือทำด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม จะนำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์อยู่เสมอนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่ากัลยาณมิตรทุกท่านเข้ามารับฟัง รู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับฟังกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ